ชาวบ้านชุมชนแม่ใส หมู่สองต่างพากันมาส่องเลขบนหลังลูกตะพาบน้ำที่บ้านนายเฉลิมพันธ์อยู่ดี เลขที่ หนึ่งร้อยสอง เมตร สอง ตำบลแม่ใส อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา หลังออกหาปลาแล้ว ได้ลูกตะพาบน้ำมาหนึ่งตัวขนาดฝ่ามือ ลำตัวสีเทาดำ มีจุดดำบริเวณหลังของลูกตะพาบน้ำ ลักษณะเป็นตัวเลขเจ้าของจึงให้ชาวบ้านดู ตีเป็นเลขสามตัวคือ เจ็ดร้อยสิบห้า และสองตัว เจ็ดสิบห้า เช่นเดียวกันหมด หลังจากนั้นจึงพากันนำตัวเลขดังกล่าว ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่งวดที่จะถึงนี้
ของแห้ง